แผงประตูนี่กริบเลยเอาง่ายว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากนะครับใช้รถไม่ช้ำเลยนี่ฮะ รถก่อนปรับสภาพสภาพมันอยู่แบบนี้นะครับคือรถเดิมสนิท มีการปรับแต่งแล้วชิ้นส่วนอะไหล่นี่ก็ยังใช้ได้อีกยาวนะครับจนนะเป็นไงล่ะ paddle shift โหมดขับสี่ต่างๆนี่ใช้งานได้ปกติผมเลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับอาร์ตปาทาโร่นะวันนี้นะครับผมมีรถ Fortuner นะครับมานำเสนอนะครับเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีการปรับสภาพนะครับท่านผู้ชมนะเป็นรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด TRD นะครับ SPORTIVO Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสีดำที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดก่อนที่ผมจะเอาไปปรับสภาพดีกว่านะครับว่ารถมันสวยขนาดไหนนะครับสภาพนะครับเห็นไหมไฟใหญ่หน้านี่ใสๆเลยนะครับเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-Beam แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ไฟตัดหมอกของเขานะครับเป็นไง เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับฝาครอบนี่ดูสปอร์ตนะครับยิ่งขึ้นนะครับนี่เห็นไหม กระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมถ้าเป็นรถสีดำนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแต่ถ้าเกิดเป็นรถสีขาวนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนี่ด้านข้างนะครับของปี สองพันสิบเก้า นะครับ TRD นะครับล้อแม็กของเขาจะเป็น two-tone นะครับนะตรงนี้เป็นล้อแม็ก TRD แท้นะครับจะมาด้วยขนาดยางนะครับสองหกห้านะครับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ใช้ได้อีกยาวครับดอกท่านผู้ชมเห็นไหมเหลือๆลึกๆเลยช่วงล่าง TRD แท้ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยๆด้านข้างเขาก็บันไดข้างมาให้ราวหลังคามีมาให้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แอล อี ดี คิ้วรีดน้ำตัวนอกนะครับเป็นโครเมียมให้รอบคันเลยมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับท่านผู้ชม สภาพภายในหรือว่าแผงประตูนะครับ TRD จะเป็น two-tone สีดำตัดด้วยสีแดงนะครับผมบอกเลยว่าสวยๆเลยตรงนี้ มาดูโครงสร้างกันนี่โครงสร้างนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นองค์เป็นอาร์นี่เดิมทุกจุดนะครับเห็นไหมสวยงามนะครับท่านผู้ชม ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่เป็นสีดำนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับซอกต่างๆนี่เดิมทุกจุดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหม สวยๆใครหาอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ พูดไปก็หาว่าชมรถตัวเองนะครับนะสวยๆเลยครับนี่เห็นไหมเป็นองค์เป็นอาร์ค เดิมทุกจุดนะครับล้อนะครับหรือว่าล้อแม็กด้านหลังนี่ไหม ไม่มีรอยเบียดนะครับสวยๆดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อคาทรงคาซีต่างๆสวยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเห็นไหม รถก่อนปรับสภาพ สภาพมันยังสวยขนาดนี้เลยนะครับนะถ้าปรับสภาพมาแล้วมันจะสวยขนาดไหน ด้านท้ายก็สปอยเลอร์นะครับอ่าก้านปัดลมฝนหลังคิ้วที่นำตัวนอกโครเมียมนะครับ โลโก้นะครับพร้อมคิ้วนะครับคาดฝาท้ายนะครับนี่ Fortuner มาให้ ด้านในกันชนนะครับก็จะมีสเกิร์ตนะครับมาให้พร้อมไฟทับทิมซ้ายขวามาให้ตรงนี้โอ้โหสวยๆกล้องมองหลัง standard นะครับกล้องมองหลัง standard ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าโลโก้ต่างๆมีครบนะครับ สองจุดแปด TRD SPORTIVO Sigma โฟร์ มีครบนะครับ เรามาดูรถเดิมกันดูยังไงรถท้ายเดิมหน้าเดิมดูยังไงดูที่หัวน็อตเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมหัวน็อตเนี่ยมันไม่มีขยับนะครับแต่มีตัวเลขในหัวน็อตด้วยเห็นไหมสังเกตง่ายๆเลยนี่เห็นไหม สวยๆครับโอ้โห เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมน็อตโช้คน็อตไฟต่างๆนี่เป็นน็อตเดิมๆนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า เป็นรถหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับนี่ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นช่องนะครับเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินพวกแม่แรงพวกพวกถอดล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม การพับเบาะการแขวนเบาะง่ายๆครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับพับได้แล้วแขวนได้แล้วนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับทั้งสองตัวทำเหมือนกันนะครับนี่ไหม ดึงแขวนลักษณะนี้นะครับเห็นไหม อ่ะนี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมการพับเบาะการแขวนเบาะง่ายมากนะครับ นี่การเอาเบาะลงก็ง่ายครับเอาที่แขวนออกครับวางครับมันก็จะล็อกโดยอัตโนมัติเลยครับตรงนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า ง่ายมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย ก็เหมือนด้านขวานะครับเหมือนกับเปรียบเลย สวยๆครับล้อมงล้อแม็กนี้ไม่มีรอยเบียดนะครับท่านผู้ชมนะไม่มีรอยเบียดยางปีสองพันยี่สิบสองเหมือนกันนะคัสซีต่างๆสวยงามนะครับเห็นไหม แผงประตูกริปเลยแผงประตูกริปเลยนะครับนะเป็นประตูเดิมแน่นอน โครงทรงโครงสร้างนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้ อืมสวยงามมากเลยประตูหน้า อ่าเห็นไหม แผงประตูนี่กริบเลยเอาง่ายว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากนะครับใช้รถไม่ช้ำเลยนี่ครับ อ่าเห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คโครงสร้างต่างๆซอกต่างๆนี่เป็นซอกเดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่นะ ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เชื่อหรอกนะครับแต่ท่านผู้ชมต้องดูคลิปผมให้จบนะครับนะต้องดูคลิปผมให้จบท่านผู้ชมจะตัดสินใจได้เลยนะครับว่าจะซื้อเอง หรือจะไม่ซื้อนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วนะดูด้านท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝาโปรงหน้ากันนะครับว่ารถคันนี้จะเป็นรถหน้าเดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะตรงนี้นะครับปึ๊บน็อตฝาโปรงหน้านี่ครับเปลี่ยนฝาโปรงหน้ามานะครับเปลี่ยนฝาโปรงหน้ามาตรงนี้ผมบอกเลยนะครับนะเงากริบเลยเปลี่ยนฝาโปรงหน้ามาแต่รถคันนี้นะครับ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุที่จะชนหน้าเต็มแน่นอนนะครับไม่มีอย่างนั้นนะครับเหมือนกับว่ารถคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งอ่าเราต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนนะว่ารถคันนี้อาจจะมีประกันชั้นหนึ่งแล้วหินหรือว่าอะไรกระเด็นใส่ฝาโปรงหน้าหล่นใส่ฝาโปรงหน้าทำให้ต้องเปลี่ยนฝาโปรงนะเพราะมีประกันชั้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วทำไม เจ้าอาร์ตถึงบอกว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าโดนชนหน้าสังเกตกันอย่างนี้ครับคานต่างๆนี่ฮะ คานรับไฟใหญ่หน้าแล้วว่าหัวกระซีต่างๆนะครับเป็นหัวเดิมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับคานรับไฟใหญ่หน้าขวามี อาร์ อยู่ครับท่านผู้ชมนะ นี่มี อาร์ อยู่คานนี้เป็นคานหน้าเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ คานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายก็มี แอล อยู่นะครับท่านผู้ชมนะแผ่นเพจนี่ก็เป็นแผ่นเพจเดิมนะครับไม่มีการตอกแผ่นเพจใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าผม เอารถโดนหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาขาย ผมกล้าการันตีนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยเพราะฝาโปรงหน้ามันใหม่ครับ อ่าท่านผู้ชมนะอ่ะ แล้วท่านผู้ชมเห็นไหม ห้องเครื่องเนี่ยชิ้นทรงชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะครับนะท่อกงท่อแคทเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าเป็นรถเดิมแน่นอนนะรถคันนี้นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมกล้าการันตีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหล แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าว่าเอ้ยไอตัว TRD เนี่ยมันมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมภายในห้องโดยสารของรถก่อนปรับสภาพเนี่ยโอ้โห สวยๆเลยภายในของเขานะจะเป็น two-tone นะครับสีดำสลับกับสีแดงนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากเบาะนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงทั้งตัวนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับตรงเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะมีระบบ Safety เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันเลยนี่ นี่ครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับมีดอกเดียวมีดอกเดียว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีการปรับแต่งปรับจูนอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า มาดูกันตรงพวงมาลัยเนี่ยเป็นยังไงพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับสามก้านนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงครับตรงพวงมาลัยก็จะหุ้มด้วยหนังมี Kevlar ที่เป็นลายไม้นะครับตรงนี้ ตรงพวงมาลัยก็จะมี multifunction traction control นะครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift นะครับตรงนี้การปัดน้ำฝนเนี่ยเป็น manual อยู่นะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ หน้าจอแสดงผลนะครับหน้าจอแสดงผลของ TRD นะครับจะเป็นหน้าจอสีแดงนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะรถคันนี้นะครับเป็นรถปีสองพันสิบเก้าใช้งานมาแค่ เก้าหมื่น นะครับ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ เครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับอ่าของ เจ บี แอล แท้นะครับรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้ Apple CarPlay Android Auto มี Google Map มาให้ครบๆเลยระบบแอร์นะครับเป็น Air Auto นะครับตรงนี้โอ้ครบๆเลยนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับช่อง สิบ Power Rate ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับนี่ โหมด Safety นี่โหมดลงที่ลาดชันนะครับโหมดการลื่นไถลโหมด Under Stop นะครับตัวนี้นะครับคันนี้นะครับรุ่นนี้ครับจะมีอยู่สามโหมดการใช้งานนะโหมด Eco Mode โหมด Normal แล้วก็โหมด Sport นะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะโหมดขับสี่นี่นะครับท่านผู้ชมนะโหมดขับสี่เนี่ยพัฒนามาแล้ว นี่ครับแบบนี้เลยไม่ต้องจอดรถเพื่อเข้าเกียร์โฟร์นะครับขับขับอยู่เราปรับโหมดขับสี่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ตรงคอนโซลเกียร์เนี่ยฝาครอบคอนโซลเกียร์เนี่ยจะเป็น Kevlar นะครับจะเป็น Kevlar เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้หก speed ครบครบเลยสปอร์ตครบคันเลยนะครับตรงนี้นะ ระบบ safety นะครับผมบอกเลย เอส อาร์ เอส Airbag เนี่ยมาให้รอบคันนะครับเครื่องเสียงนะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล มีทั้งหมดเก้าจุดนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหเครื่องเสียงนี่กระหึ่มแน่นอนเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะ
ลดหย่อนภาษี ห้าแสนบาท
นี่
ไทย อี เอส จี อีก สามแสนบาท ธนาคารกรุงเทพ
นี่ครับเสียงนะครับผมบอกเลยว่า
เลือกคอนเน่ที่คุณ
นี่อ่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล เจ บี แอล ฟังนี่ได้มิติแน่นอนนะครับอ่าผมบอกเลยว่า ครบๆเลยนะครับ ทั้งรถทั้งเครื่องเสียงทั้งอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในภายในรถเนี่ยมาให้ครบครัน ผ้าหลังคานี่กริบเลยโอ้โหม่านบังแดดนะครับมีกระจกมีไฟ นะครับครบๆเลยนะครับมีกระจกมีไฟให้โอ้โห ไฟอ่านแผนที่นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ กล้องเก็บแว่น ขาไม่หักโอ้โห มันช่างครบครันน่าใช้นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น cool box นะครับ ช่องเก็บความเย็นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพวกช่องเก็บพวกเอกสารต่างๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถกี่มือแล้ว นี่ครับอ่ารถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ ป้ายแดงนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมานะครับท่านผู้ชมนะ เลขคัสซีนะครับ หรือว่าเลขตัวถังหรือว่าเลขเครื่องจะตรงนี้เลยครับ เลขคัสซีนะครับจะเป็น เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอช เอ สาม เอฟ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าแปดเก้าแปดหนึ่งนะครับ เลขเครื่องนะครับจะเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับ ศูนย์หกสองสามหกหกศูนย์ โอ้โห ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันดีกว่านะครับว่า ห้องโดยสารแถวที่สองมี option อะไรบ้าง ห้องโดยสารแถวที่สามขึ้นลงอย่างไร เข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกัน ก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะสไลด์เบาะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า รถเบาะแถวที่สองเนี่ยมันสไลด์เข้าออกได้ตรงนี้นะครับอ่ะ เข้ามานั่งแล้วภายในห้องโดยสารแถวที่สอง เข้ามาแล้วนะครับ โดยการเหยียบบันไดข้างแล้วก็ก้าวเข้ามานั่งนะครับ ขึ้นง่ายนะครับ เข้ามาแล้วก็ต้องมาดูสิ่งอำนวยความสะดวก ก็จะมีพนักเท้าแขน ช่องวางแก้วนะครับ ช่องวางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้ช่องหรือว่าซองเก็บเอกสารหลังเบาะที่แขวนเบาะต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ช่องเสียบ power outlet นะครับเห็นไหม ช่องเสียบ power outlet มาให้นี่แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านผมชอบตรงนี้แหละนะครับอ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้ control แอร์แถวที่สองแถวที่สามนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหม ไฟเพดานติดครบทุกดวงนะครับ ผมบอกเลยว่า ครบครันนะครับอ่ะห้องโดยสารแถวที่สองนี่ระบบ safety ของเขาก็จะมีนี่มาให้มือลิงนะครับ จับแล้วเวลารถขนเคงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารแถวที่สามดีกว่า การขึ้นลงขึ้นยังไงนะครับ นี่ การขึ้นการขึ้นนะครับท่านผู้ชมง่ายๆครับ เราง้างเบาะเลยครับเบาะมันจะดีดในลักษณะนี้นะครับ เราก็เหยียบบันไดข้างนะครับหนึ่งก้าวเข้ามานั่งนะครับ ก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ นี่ครับ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับ ขึ้นง่ายมากนะครับ ขึ้นง่ายมากเลย เข้ามาแล้วในขนาดผมไม่ได้ปรับเบาะเอนไปด้านหลังนะครับ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับ ผมจะปรับเบาะไปด้านหลังนะครับ เห็นไหม ผมปรับเบาะเอนไปด้านหลังแล้วโหเหลือเหลือเลยครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าขึ้นง่ายลงง่ายแน่นอน เข้ามาแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเพราะมีแอร์นะครับท่านผู้ชมแถวที่สามนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ ยังไงนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะเอารถคันนี้นะครับ ไปขึ้นหอยให้ท่านผู้ชมดูสมรรถนะช่วงล่างนะว่าช่วงล่างรถปี สองพันสิบเก้า รถเข้ามาใหม่ก่อนปรับสภาพ สภาพมันจะสวยขนาดไหน สภาพมันจะพร้อมใช้ขนาดไหน ไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพช่วงล่างครับของรถเข้าใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ ว่าช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากด้านหลังครับนี่ครับกระบอกโช้คนะครับ ตรงนี้นะ โช้คเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนเพราะมันเป็นโช้คเดิมโช้ค standard นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะสปริงนะครับก็จะเป็นสปริงแดง TRD แท้แน่นอนนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับชุดกันโคลงนะครับพร้อมลูกหมากกันโคลงนะครับด้านหลังนี่ฮะไม่รั่วไม่ซึมนะครับลูกลูกยางลูกหมากกันโคลงหลังเนี่ยยังอยู่สภาพที่พร้อมใช้งานนะครับจระบีมันไม่ฉีกขาดออกมานะครับเห็นไหมสวยๆ เพลาขับนะครับเอ้เพลาขับสังเกตง่ายๆก็จระบงจระบีก็อยู่ในสภาพที่ปกตินะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เพลากลางเนี่ยสวยๆนะครับไม่เยิ้มแน่นอนนะครับเห็นไหมไม่เยิ้มนะครับนี่ ยางท้ายเกียร์นี่ก็ไม่ไม่รั่วนะครับซีลท้ายเกียร์ก็ไม่รั่วต่างๆนี่ครับปกติเลยมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชนกล่างยางหุ้มเพลาลูกหมากต่างๆนะครับโช้คต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเห็นไหม รถก่อนปรับสภาพสภาพมันอยู่แบบนี้นะครับคือรถเดิมสนิทไม่มีการปรับแต่งแล้วชิ้นส่วนอะไรนี่ก็ยังใช้ได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะช่วงล่างดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างมันจะดีเหมือนที่ผมพูดจริงไหมไปดูกันครับเราไป test drive นะครับไปดูสมรรถนะช่วงล่างของรถ ก่อนปรับสภาพกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างมันจะดีจริงไหมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะสาธิตการใช้โหมดขับสี่นะครับ การใช้ Paddle Shift นะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงนะรถมันสมบูรณ์ทุกจุดนะประมาณนี้อ่ะ ไปกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับในช่วงล่างนี่ครับตรงๆเลยครับช่วงล่างดีมากเลยนะ โดดคอสะพานเลยครับ นี่ครับไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับช่วงล่างนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับเลี้ยวไม่ดังโดดคอสะพานแล้วไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับมาดูการใช้โหมดขับสี่นะครับโหมดขับสี่เนี่ยผมไม่ต้องจอดรถนะครับผมปรับเลยครับปุ๊บมันเข้าแล้วนะครับอ่า โหมดขับสี่นะครับมันจะกระพริบที่หน้าจอนะครับอ่าเห็นไหมตอนนี้โหมดขับสี่ทำงานปกติแล้วนะครับถ้ามันกระพริบอยู่แสดงว่ามันยังไม่ทำงานนะครับตรงนี้อ่าทำงานปกติแล้วตรงนี้เอ๊บอ่ะพอเราเลิกใช้โหมดขับสี่นะครับเราก็ปรับมาที่โหมดขับสองปกตินะครับโหมดขับสี่มันก็จะหายไปนะครับชมนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูการใช้ Paddle Shift นะครับว่า Paddle Shift มันใช้งานได้จริงไหม Paddle Shift นะครับมันก็มีบวกมีลบนะครับนี่ครับบวกก็เพิ่มเพิ่มเกียร์นะครับตรงนี้เป็น ดี ห้า นะครับตัว ดี หก นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับท่านผู้ชมนะออโต้หก speed ถ้าเกิดเราจะลดนะครับเราก็มาที่ด้านลบนะครับแล้วก็กดอย่างเงี้ยนะมันก็จะลดแล้วครับพอเราจะเพิ่มขึ้นนะครับกดบวกมันก็เป็นเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายๆว่าเครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างนะครับ paddle shift โหมดขับสี่ต่างๆนี่ใช้งานได้ปกติผมเลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับขนาดรถก่อนปรับสภาพยังดีขนาดนี้นะครับถ้ารถปรับสภาพเรียบร้อยจะดีขนาดไหนอ่าเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ ผมจะเอา Toyota Fortuner สองจุดแปด นะครับ TRD Sportivo Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบเก้า สีดำหายากมาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถคันนี้ รอบคันแล้วหน้าหลังแล้วภายในแล้วช่วงล่างแล้ว test ได้แล้วเราฟังราคาเลยดีกว่านะว่าวันนี้ผมจะเอา Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด TRD นะครับ Sportivo Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบเก้า มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคาหนึ่งล้านนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่าหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตอนนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญานะครับหรือหรือใครที่อยากได้ดอกเบี้ยถูกกว่านี้นะครับ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า ตลอดอายุสัญญา สี่ ปีคิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบีคานะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.